ปีที่เรารู้จักกันมาประทับใจอะไรในกันและกัน
อืม ก็ปลายปีนี้ก็จะครบ3 ปีครับ
ผม
ก็ประทับใจอะไรในกันและกันเหรอ
เก็บไปรู้กันสองคนละกัน
ไม่บอกแล้วกันครับ
ไม่บอก ไม่บอกนะฮะ
ไม่บอกหรอก
นิดนึง
นิดนึงนิดนึงเขาบอกแง้มๆให้ฟังหน่อยนิดนึง
หล่อครับ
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 โอเค
รอครับ
นะฮะ แล้วขออีกสักหนึ่งทีฮะ
เอาอีกเหรอครับ
หล่อครับ
หล่อครับ
ประทับใจในตัวเองด้วยนะฮะที่เป็นคนหล่อเหมือนกัน
เหมือนเมื่อกี้หนูชมตัวเองเลย
ก็คือชมทั้งคุณซีแล้วก็ชมทั้งตัวเองด้วยนะฮะอ้าวคุณซีล่ะประทับใจอะไร
ประทับใจอะไรเหรอ
ครับ
จริงๆจริงๆถ้าเอาจริงๆก็ประทับใจที่หนูเป็นหนูแหละไม่ได้มีอะไรเยอะเลยใช่
ก็คือขอให้น้องเป็นตัวของตัวเองแบบนี้ตลอดไป
ใช่นอกนั้นก็จะเป็นความภูมิใจที่เห็นหนูเติบโตเติบใหญ่ ใช่
โอ้โห
เกิดใหญ่
เติบโตเขาจะได้แล้วก็เติบใหญ่ด้วยนี่คุณซีพูดเหมือนคุณอายุเยอะเลยนะฮะ ซึ่งจริงๆคุณยังอายุไม่เยอะนะฮะ